สวัสดีครับ ผมชื่อศิระนะครับดูจาก TikTok ครับ เลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ แล้วเจอครับ จากที่ดูข้อมูลใน TikTok นะครับ เซลล์ให้ข้อมูลครบถ้วนครับ ถามตอบเร็วครับผม สื่อสารสะดวกรวดเร็วครับ ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรกังวลครับ เพราะว่าได้ข้อมูลจากใน TikTok ครบถ้วนแล้วครับ ก็เลยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็กรอกฟอร์มเข้ามา ได้เข้ามา test drive ครับ รู้สึกว่าตอบโจทย์กับการใช้งานครับผม สมรรถนะรูปร่าง ฟังก์ชันการใช้งานครับคาก็จัดโปรโมชั่นโอเคครับ พี่เซลล์อะครับให้ข้อมูลดีมากครับ ได้ test drive สอนระบบทุกอย่างครับ พาลองระบบทุกอย่างที่มีภายในตัวรถ ผมจะแนะนำให้เพื่อนทุกคนนะครับดูข้อมูลใน TikTok ถ้าสอบถามสงสัยตรงไหนครับให้ติดต่อเข้ามาทางใน TikTok หรือถามเซลล์หรือถามไหนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราดูเฉยๆเราไม่เข้าใจหรอกครับ เราต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าเซลล์ทุกคนพร้อมที่ให้บริการอยู่แล้วครับ